Go.
ค่ะอันนั้นขึ้นดีๆฝั่งนู้นหลบ อ่า ตีขึ้นมาอ้าวพอมองตรง
Go.
มองตรงยกขาฝั่งนู้นปั่นเลยเอาไหมเอาไหม
ถีบ
ยกขาสองฝั่งแล้วก็ไปเลย
ใกล้ได้แล้วใกล้จะได้แล้ว
เอาหาจังหวะเองมองตรง
โค้ง
Go ไปเลย
ไป ทีเนี้ย
กลับแถบ
เมื่อกี้ได้แล้ว
ไปทางนู้น
ปั่นตบ
ตั้งลำตรงๆ
เกียร์ไปเลย ปั่นตบอันนี้ขาปั่นไปเลย
ไปเลย ตรงๆแล้วก็โก
เตาะเตาะขึ้นก่อน
เอาขึ้นมา
เตาะเตาะขึ้น เตาะขึ้นมาก่อนโอเค เหยียบแรงๆ
เหยียบ
โก้ได้แล้ว
ไป นี่
จบ ไปจากนู้นนี่ไปทางนู้น
ไปเลย
ค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเลี้ยวไปนู่นเลี้ยวไป
ไปนู้นเลย เลี้ยวไปนู้นเลย
โว
เบรก
เอาไม่เอาไม่เอาตัวไม่
้ ออกใหม่ปื้อไป
ออกแบบเมื่อกี้
โค้งไปนู่น
ไกลๆ
โค้งไปนู่น
ไอ้ตรงอย่างเดียวเลยไม่ต้องเลี้ยวตรงออกแรงตรงไปเลย
เหยียบแรงๆแล้วไปเลย
มองตรง
หาวิธีการเอาเอง
โก้
ยกขา
ไป
เก่งมาก
ตรงไปเลยตรงไปเลยตรงอย่างเดียว
ไปเล
ตรงอย่างเดียว
ย ค่อยๆโค้งค่อยๆเลี้ยวแล้วไปนู่นเลย
วนไปเลย
ตรงไปเลยมองข้างบนด้วย
โกฟุตบอลนู่น
มองหน้าด้วยมองข้างหน้าด้วย
มองหน้าด้วย
ค่อยๆเลี้ยว ไปวนไป เลี้ยวไป
อ้าวเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวยาวเลยไปนู่นเลยวนไปเลยไปอีกไปอีก
โอ้โอ้โอ้ไปไปไป
ไปอีกไปอีกมันยังไม่หยุดไปอีกไปอีก
ไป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  เอาไหม
แป๊บเดียวนะเมื่อกี้ยังไม่เป็นเลย แป๊บเดียวนะ
โก้
เหยียบแรงๆปึ้ม
ทีบ ทีเอาไหม
อันนี้พี่สาว
โอ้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 เอาไหมเอาไหม
เตาะขึ้นเตาะขึ้นมาก่อน เตาะเตาะขึ้นสูงกว่านั้นเหยียบครั้งเดียวแรงๆเลยนะ
ไปเลย ยกขาสองขาปุ๊บไป
โอเค
โอ้ เอาไหม
ทำแข็งแข็งมือน่ะ เอาไหม
เอ็นให้ดีนั่นแหละไปเลยไปนู่นเลยโค้งไปนู่น เอาไหม
เอาไหม เอาไหมไม่เป็นไร
เก่งมาก
ตั้งลำดีๆ หันดีๆหันไปฝั่งกว้างๆโน่น นั่นแหละหันไปฝั่งกว้างๆ
นั่นแหละ แล้วก็ยิงยาวไปเลย วนสนามเลย
Go
อันนี้ไปตามนะโจ๊กมา มาปั้นไหมตามมาเร็ว
ทีบ
ปั้นมา
แรงๆเลยบึ้มครั้งเดียว
ไปทีบไปเอาอีก
มานี่ปั้นตามมานี่
โก้ได้แล
ไปเล้
วไปหานายโจ๊ก
ยไปเร็วๆ
เลี้ยวมาทำไมเนี่ย
ไป
มาดิก็ปั้น
เอา
แขนมันอยู่ที่แขน
มันอยู่ที่มือหนูนั่นแหละหนูจะเลี้ยวไปไหนก็
นั่นแหละลงมา
เตรียมตัว
โก้
แรงๆ
ไปเอาอีกเอาอีกใกล้จะได้แล้ว
โอ้ ยอีกนี่ อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหน พร้อม
มองนี่มองมาทางโต๊ะนี่
พร้อมเตรียมตัว เหยียบแรงๆเลยนะครั้งเดียวแล้วส่งตัวเองไปเลยมองข้างหน้าไป
ไป เก่งมากโอ้
โค้งไปสิ
ไปเอาอีกเอาอีก
ตั้งรถไหมตั้งรถที่ดี
ตั้งรถตรงๆก่อน
ไปเตรียมพร้อม
โอเคมา
ขอเอาน้ำมันตรงนี้หน่อย
มันหนักไงลูกไปเลย
หนึ่งสอง
Go
เร็วไปเลยได้แล้วปั่น
มาเลยมาเลย
เหยียบแรงๆเลยให้มันไหลเร็วๆมันจะได้ปั่น
ออกแรงอย่างเดียวต้องไปผ่อน
เหยียบแรงๆบึ้มไปเลยฟึ่มไปเลย
เอาไหมเอาอีก
จะได้แล้ว
ทำตรงๆหน่อยจักรยานน่ะ
ตั้งลำไหมตั้งลำไหม ตั้งยกมาทางโต๊ะนี่ ยกรถมา อีก พอ มาเลยมานี่ไปตามมานี่
ไปเลยปั่นไปเลยอย่าหยุด
มานี่แข่งกันนี่ดูนี่ใครเดินเดินกับปั้นใครเร็วกว่าตอนนี้มา ปั้นตรงตรงมานี่เลี้ยวมานี่
ค่อยๆเลี้ยว ค่อยๆเลี้ยวไปมองไกลๆค่อยๆเลี้ยวไม่ต้องหยุดสิเลี้ยวไปมันพ้นอยู่แล้ว พร้อมไปไกลๆเลยนะฟึ่มครั้งเดียวเลยนะเหยียบแรงๆแล้วไปเลยเตรียมตัว เตะขึ้นมาใหม่ก่อน
มาเลย
เตรียมตัว
มาเลยไม่ต้องเบรกเลยมาเลย เหยียบมองตรงไหมมองนี่
เหยียบแรงๆแล้วไปเลย
Go
ไปเลย